มาจ้ะพี่น้อง มาพ้อกับสวยอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้ได้แนวแซ่บๆ เมนูเส้นคือเก่าจ้ะพี่น้อง เมนูเมืองนอกจ้ะพี่น้องจ๋า อันหยังวะติเมืองนอกนี่คือหยังคะ บ่แม่นของเฮาเด้นี่ บ่แม่นของไทยเด้นี่ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้สวยนำแหน่เด้อจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า บ่เว้าหลายพี่น้อง ยาว คือเก่าพี่น้อง ผมมันปิด อันนี้หมูหมักย่อง ทำเองแซ่บเองจ้ะพี่น้องจ้ะ ผักงูเขียวก็มีพี่น้อง ผักงูเขียวอีสาน อันนี้ก็บ่แม่นผักบ้านเฮาเด้เนี่ย พี่น้องว่าผักหยัง ผักบุ้งจีนจ้ะพี่น้องจ๋า เป็นตัว ปลาร้ากาฬสินธุ์ สุดยอด ส่วนเราไปเป่าคิดว่ามันฮ้อน ลืมข้าว ซดน้ำโกกๆ เป็นหยังจั่งว่าตำเมืองนอกวะติ อันนี้ก็ขนมจีนเนาะ บ่แม่นขนมไทยเว้ย แนวกินกับนี่ก็ผักบุ้งจีนเนาะ บ่แม่นผักบุ้งไทยแหม <laughs> แม่นบ่ มื้อนี้สวยมาช้าจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ สวยมากินตอน 5 โมงแลงพี่น้อง ผู้ใดเห็นสวยตอนใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆนำกัน แต่ว่าก็ขอโทษคนที่มาเห็นตอนตี 1 ตี 2 เด้อพี่น้องจ๋า เสียใจ สวยกินอ่างหน้า หมูมักย่อง ฮู้บ่ว่าหมูมักย่องคือหมูหยัง หมูยอจ้าพี่น้องจ้า เอา เอา อันนี้ผักอีหยังนอเขาเจ้าเอิ้น พี่น้อง ผักเฮ็ดเฮียนตัวนี้ เห็นบ่ ก็เฮ็ดเฮียนตัว ผักใบเลื่อยไหม สุดยอด มาพี่น้อง กินตอนไหนก็ไม่เบื่อ เมนูตำ เป็นตอนอีกแล้ว เป็นหยังคือเอิ้นหมูมักย่องว่าติ ก็หมูยอเนาะ เฮาต้องย่องแหม หมูยอ มันโตอีกแล้ว แต่ว่าตัวน้อย ได้ใจอีหลีพี่น้อง เลิกงานมาคิดอยากพี่น้อง คิดอยากเผ็ดๆ ส้มๆ เอาล่ะค่ะพี่น้องจ๋า กินพอหอมปากหอมคอ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้สวย เพื่อเป็นกำลังใจให้สวยเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เผ็ดจ้าพี่น้องจ๋า สุกี้หมั่นเสมอมันคือเก่าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า